กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา ท่านรองประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ กระผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อนุชาตุงคัษฐาน อนุกรรมาธิการการปรับปรุงพัฒนาระบบและ การบูรณาการฐานข้อมูลในการบริหารราชการแผ่นดินของหน่วยงานของรัฐ ในคณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาครับ ผมขออนุญาต นำเสนอต่อจาก ท่านรองศาสตราจารย์ ประเสริฐ ปิ่นปฐมรัตน์นะครับในเรื่องของการศึกษาดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับในต่างประเทศนะครับ ซึ่งจากที่เรา ได้ได้เข้าไปศึกษานะครับทั้ง5ประเทศนะครับ มี2ประเทศที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็ประเทศจีนนะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับ ได้ ประเทศสิงคโปร์นะครับมีการตั้งเป้าหมายนะครับก็คือการ ไปเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็น Smart Nation นะครับโดยที่เป้าหมายที่เรียกว่า Smart Nation เนี่ย เขาได้ทำการสร้างแพลตฟอร์มกลางขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Singapore Government Tech Stack นะครับ ซึ่ง จากที่เราได้เข้าไปศึกษาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งนะครับที่ มีรูปแบบนะครับของแพลตฟอร์มกลางของประเทศที่อยู่ในรูปของ One Country One Platform ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนนะครับมีกลยุทธ์นะครับหลักนะครับ3กลยุทธ์ด้วยกันนะครับในการที่จะสร้างแพลตฟอร์มกลางของประเทศนะครับโดยกลยุทธ์ที่1นะครับก็คือ เราเรียกว่า One Cloud นะครับกลยุทธ์ที่2เนี่ยเรียกว่า One Lake นะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่3เนี่ยเรียกว่า One Platform โดยที่ประเทศจีนนะครับใช้ One Platform เนี่ยครับที่ชื่อว่า WeChat นะครับปัจจุบันนี้ WeChat ของประเทศจีนนะครับไม่ได้เพียงแค่ ไม่ได้เพียง เป็นแค่แอปพลิเคชันในการสนทนาเท่านั้นนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อนะครับไปยัง บัตรประชาชนนะครับของประชาชนทุกคนนะครับทำให้สามารถทำธุรกรรมนะครับทางด้านการเงินได้นะครับ ซึ่ง หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า กิจกรรมต่างๆนะครับที่ประชาชนเนี่ยทำบนแพลตฟอร์มกลางตัวนี้นะครับ จะถูกบันทึกนะครับแล้วก็เก็บลงเข้าไปสู่ที่เราเรียกว่า One Lake นะครับ เป็นศูนย์กลางการรวบรวมนะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับซึ่งติดตั้งไว้บน One Cloud นะครับ ดังนั้นนะครับประเทศจีนเนี่ยจึง มีความสามารถเป็นพิเศษนะครับที่ จะสามารถที่จะนำข้อมูลนะครับที่เราเรียกว่าข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data เนี่ย เข้ามาทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็กำหนดนโยบายของประเทศเนี่ยได้ตรงตามเป้าหมาย กำหนดนโยบายได้ตรงตามความต้องการของประชาชนภายในประเทศนะครับซึ่งเราก็ได้เข้าไปศึกษาอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็เราพบว่านะครับ ทั้ง 5 ประเทศนะครับโดยเฉพาะทั้งประเทศ สิงคโปร์แล้วก็ประเทศจีนเนี่ยนะครับจะมี รูปแบบที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามีแพลตฟอร์มกลางของประเทศที่ให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ สามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้นะครับ แล้วก็เราพบว่าสถาปัตยกรรมเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมด 4 ระดับชั้นด้วยกันนะครับ ตามรูปนี้นะครับก็คือระดับชั้นที่1นะครับเราเรียกว่า infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ ระดับชั้นที่2เนี่ยนะครับก็คือเราเรียกว่าเป็นชั้นแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า data exchange นะครับ แล้วก็ชั้นที่3เนี่ยเราเรียกว่าชั้นบริการข้อมูลนะครับหรือว่า service ส่วนชั้นบนสุดเนี่ยก็คือส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ทั้งหมดทั้ง4ชั้นเนี่ยนะครับตามที่เราได้เข้าไปศึกษาเนี่ยนะครับเราพบว่า ระบบสารสนเทศของหน่วยงาน ภาครัฐของเราเองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ย ในชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่4เกิน 90% นะครับ แต่เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่มีพรบนะครับในปี 2562 นะครับในการที่ให้ภาครัฐเนี่ยต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ทำให้เรามีระดับชั้นที่2เกิดขึ้นนะครับก็คือชั้นของการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งมีแพลตฟอร์มใหญ่ๆอยู่2ตัวนะครับก็คือตัวที่1นะครับก็คือศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกลางภาครัฐ หรือเราเรียกว่าเป็น Government Data Exchange อันนี้ ถูกพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลนะครับแล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ก็คือ Linkage Center นะครับอันนี้ถูกพัฒนาโดยกรมการปกครองนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสิ่งที่เรา ไม่มีนะครับหรือว่าเราขาด แล้วเราไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับก็คือเราไม่มี ส่วนชั้นลำดับที่3ซึ่งก็คือส่วนของ บริการ ชั้นบริการข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นที่มาทำให้เราเนี่ยได้นำเสนอนะครับในส่วนของ Digital Service Gateway นะครับ เพราะนั้นผมสรุปได้ว่าจากที่ไปศึกษานะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับส่วนที่เราขาดมีอะไรบ้างครับก็คือ1ก็คือเราไม่มี Thailand Digital Platform นะครับ1ประเทศแพลตฟอร์มเดียวนะครับหรือเราเรียกว่า One Country One Platform นะครับ กับอีกอันหนึ่งที่เราขาดก็คือ ศูนย์เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนบริการระหว่างรัฐและก็เอกชนนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเชื่อมกับภาคเอกชนด้วยนะครับ หรือเราจะเรียกว่าเป็น Digital Service Gateway หรือว่า Gateway บริการดิจิตอลนะครับ เพราะนั้น2ส่วนนี้ เป็น2ส่วนสำคัญที่เราได้นำเสนอนะครับ ตอนนี้มาถึงว่าทำไมเราต้องมี One Country One Platform ครับ จาก ที่เราเข้าไปศึกษานะครับ ตอนนี้เราพบว่านะครับก็คือเรามีกระทรวงทั้งหมด 20 กระทรวงนะครับ32 องค์กรมหาชนนะครับรัฐวิสาหกิจแล้วก็53 รัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็32หน่วยงานราชการไม่สังกัดนะครับอันนี้เฉพาะหน่วยงานราชการส่วนกลางนะครับไม่รวมส่วนภูมิภาคนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับที่เราถ้ารวมกันแล้วเนี่ยเรามีมากกว่า 10,000 หน่วยงานนะครับ เราพบว่านะครับ หน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับได้ทำการพัฒนาระบบสารสนเทศเนี่ยเพื่อบริการประชาชนเนี่ย มีมากกว่า 571 บริการ นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้มาจากเว็บไซต์นะครับ egov.go.th เป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการเราเองนะครับ คำถามคือว่าทำไม ถ้าเรามีบริการเนี่ยที่มากกว่า 571 บริการเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับก็จะหมายถึงว่าเรามีแอปพลิเคชันนะครับที่ประชาชนเนี่ยจะต้องจดจำนะครับแล้วก็ จดจำทั้งส่วนของ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านรวมถึงที่อยู่ของแอปต่างๆเหล่านั้นเนี่ยถึง 571 บริการเช่นกันนะครับ ทำให้เกิดฐานข้อมูลนะครับที่ผูกติดกับแอปพลิเคชันเนี่ยอีก 571 ฐานข้อมูลรวมถึงเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จะต้องบริการแอปพลิเคชันเหล่านั้นอีกอย่างน้อย 571 เครื่องนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็คือว่าการที่เราดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แอปพลิเคชันเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นการยาก ที่ในอนาคตนะครับที่เราเนี่ยจะทำการบูรณาการข้อมูลทั้งหมดเพื่อใช้ ที่เราเรียกว่า Big Data นะครับ รวมถึงนะครับ ทำให้นะครับภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยหรือแม้แต่รัฐกับรัฐเองเนี่ยไม่สามารถบูรณาการข้อมูลร่วมกันได้นะครับ ตอนนี้ผมจะขอนำเสนอนะครับตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนท้ายนะครับท่าน รองศาสตราจารย์ประเสริฐนะครับจะนำเสนอในส่วนของประโยชน์ที่จะได้รับนะครับแต่ก่อนถึงจะประโยชน์นะครับผมจะพูดถึงปัญหาที่เราเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็จะเกิดขึ้นต่อๆไปถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือ ตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหากไม่มี One Country One Platform นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเรามีประกาศนะครับของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ลงในราชกิจจานุเบกษานะครับวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 นะครับ ในเรื่องนะครับการสนับสนุนนะครับการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีนะครับซึ่งผมเข้าใจว่า หลายท่านก็ไม่ทราบว่าตอนนี้หน่วยงานภาครัฐนะครับมีสวัสดิการเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งนโยบายนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนโยบายนี้ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับประชาชนทุกคนน่าจะยินดีนะครับที่ได้รับนโยบายนี้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นหน่วยงานราชการนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรได้รับคำชมเชยนะครับจากประชาชนนะครับจากนโยบายนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ จากที่เราได้เข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับของกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ได้มีประชาชนเนี่ยได้เข้ามา คอมเมนต์นะครับในส่วนของนโยบายนี้เนี่ยจำนวนมากนะครับอันนี้ผมคัดมาเฉพาะในปี 2563 นะครับ ที่มีพรบใหม่นี้เกิดมีประกาศใหม่ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับท่านแรกนะครับบอกว่าเท่าที่อ่านมาไม่มีใครได้เลยแล้วเงินจำนวนนี้ไปอยู่ไหน มันเป็นเงินของคนพิการนะ เราก็ยื่นไปเหมือนกันโทรมาบอกว่าไม่มีข้อมูลนะครับ หรือคนที่สองนะครับบอกว่าดูแล้วยากนะครับเหมือนรัฐบาลไม่สนใจนะครับงบนี้ มีให้เพื่อประชาชนจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงคงไม่เกิดปัญหาร้องถามเยอะแยะอย่างในเพจนี้แน่นะครับหรืออีกหนึ่งท่านนะครับบอกว่ายื่นไปตั้งแต่พ่อเสียชีวิตนะครับจนตอนนี้นะครับจะครบรอบทำบุญ100 วันแล้ว นะครับเงินยังไม่ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับ จริงๆจะมีอีกเยอะนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ที่ได้เข้าไปดูมานะครับตอนนี้มันก็เลยเกิดมาว่า สงสัยว่าทำไมถึงประชาชนถึงมีคำถามแบบนั้นนะครับเราก็เลยเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็เกณฑ์ต่างๆนะครับ ที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะให้ ค่าทำศพจำนวน 3,000 บาทนี่นะครับ เราพบว่าการที่จะอนุมัติให้ประชาชนคนใดคนหนึ่งนะครับได้ เงิน ค่าทำศพเนี่ย 3,000 บาทนะครับ มันได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเนี่ยหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเงื่อนไขหนึ่งบอกว่าอายุต้องเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับเป็นสัญชาติไทยอันนี้คือข้อมูลจากกรมการปกครองนะครับ แล้วก็ ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อันนี้ต้องไป ดูจากข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่มีคุณสมบัติ ตาม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องมีหนังสือรับรองนะครับอันนี้ก็ต้องไปติดต่อกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ต้องไปดูว่าเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คืออะไรถึงจะมอบเงินให้ได้นะครับแต่นี้ก็เลยลองเข้าไปดูเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เราพบว่านะครับ1นะครับก็คือเป็นสัญชาติไทยนะครับอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นของกรมการปกครองนะครับแล้ว2คือต้องว่างงานนะครับต้องว่างงานก็ต้องไปดูที่ประกันสังคมนะครับกระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็หรือมีรายได้ส่วนบุคคลนะครับไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี อันนี้ต้องไปที่สรรพากรนะครับไปที่กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรวมถึงต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินนะครับเช่นเงินฝากธนาคารนะครับสลากออมสินสลากธกส.อันนี้ต้องติดต่อธนาคารนะครับ แล้วก็ผู้ใดที่มีรถยนต์นะครับ 2-3 คันก็ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์นะครับ ก็ต้องติดต่อกับกรมการขนส่งทางบกนะครับหรือธนาคารหรือบริษัทปล่อยสินเชื่อนะครับ ผู้ใดถือบัตรเครดิตนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขเพราะว่าคนที่จะมีบัตรเครดิตต้องมีเงินเดือนนะครับอย่างน้อย 15,000 บาทนะครับก็ต้องติดต่อกับธนาคารเป็นต้นจะสังเกตว่า กว่าจะจ่ายเงินได้เนี่ยนะครับต้องติดต่อหน่วยงานเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับและหน่วยงานเนี่ยไม่ใช่หน่วยงานเดียวแล้วก็ไม่ใช่หน่วยงานของภาครัฐเท่านั้นแต่ยังมีบางส่วนต้องติดต่อกับภาคเอกชนด้วยนะครับ อันนี้จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานเอกชนนะครับ ตอนนี้มาดูว่าปัญหาคืออะไรครับ อันนี้เป็นรูปทางเทคนิคนิดนึงนะครับแต่ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายนะครับรูปที่1นะครับแล้วก็รูปที่2เนี่ยนะครับอันนี้คือรูปแบบปัจจุบันที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ย ได้มีการ ใช้ในการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อบริการให้แก่ประชาชนนะครับก็คือเมื่อเราสร้างแอปพลิเคชันแล้วนะครับก็มีการเชื่อมต่อกับฐานโดยข้อมูลโดยตรงแบบนี้นะครับแล้วก็มีส่วนของ ระบบ ล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อจะใช้งานนะครับแยกกันนะครับของแต่ละระบบนะครับหรืออย่างรูปที่2นะครับอาจจะมีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลกันอยู่บ้างแต่จะสังเกตได้ว่าเวลาใช้งานเนี่ยการล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ยก็ยังคงแยกระบบกันอยู่นะครับสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆแล้วเราควรจะ ไปในสู่ในรูปแบบที่3หรือว่าสถาปัตยกรรมที่ปัจจุบันนี้นะครับในทางเทคนิคเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า microservice นะครับ ซึ่งบริษัทใหญ่ๆของเอกชนนะครับปัจจุบันนี้ก็ใช้สถาปัตยกรรมนี้หมดแล้วนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น YouTube หรือว่า Netflix นะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าจากปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงในเมื่อเราค้นพบแล้วว่ามันเป็นปัญหานะครับก็คือ จากคณะ อนุกรรมาธิการนะครับที่เราได้เข้าไปศึกษาเนี่ยเราพบปัญหาแล้วนะครับ เราจึงนำเสนอนะครับก็คือต้องมีศูนย์เชื่อมโยงและ แลกเปลี่ยนบริการระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับเราตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆไว้นะครับว่าเป็น Digital Service Gateway นะครับหรือว่า Gateway บริการดิจิทัลถ้าดูจากรูปนะครับจะเห็นได้ว่า ตัว Digital Service Gateway ของเรานะครับ สามารถที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันนะครับของทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับให้สามารถแลกเปลี่ยนบริการร่วมกันได้นะครับ ครับทีนี้มาถึงว่า เรามีแนวคิดยังไงนะครับก็คือ เรามีแนวคิดหลักๆในการพัฒนาตัว Digital Service Gateway แบบนี้นะครับก็คือ1ต้องไม่ซ้ำซ้อนความหมายก็คือว่าจะต้องไม่ซ้ำกับ Digital Platform ที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีการพัฒนาแล้วนะครับ2ก็คือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเดิมต้องเชื่อมต่อได้ ก็คือเพื่อไม่ให้เป็นการเสียงบประมาณนะครับที่ทำไปแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มเดิมสามารถเชื่อมต่อกับ Digital Service Gateway ที่เรานำเสนอนี้ได้นะครับเป็นศูนย์กลางบริการดิจิทัลนะครับของทั้งรัฐและเอกชนนะครับ พัฒนาบริการดิจิทัลนะครับแทนการพัฒนาแอปพลิเคชันอันนี้คือเราอยากจะนำเสนอว่าในอนาคตนะครับอยากจะให้ตั้ง KPI นะครับมีการเปลี่ยนจากการนับจำนวนแอปพลิเคชันที่ให้บริการเนี่ยเป็นการพัฒนาตัว API แทนนะครับ ถัดมาครับก็คือว่าทุกภาคส่วนนะครับร่วมพัฒนาบริการดิจิตอลได้อันนี้คือไม่จำเป็นต้องเป็นภาครัฐเท่านั้นนะครับที่พัฒนาตัว service ตัวนี้นะครับ เอกชนก็สามารถที่จะพัฒนาได้แล้วก็นำมา publish หรือว่าเผยแพร่ไว้ใน gateway ที่เรานำเสนอนี้นะครับต้องง่ายสะดวกรวดเร็วและมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือว่ารองรับทั้งแบบฟรีแล้วก็เรียกเก็บค่าใช้จ่ายในกรณีที่ service บางตัวเนี่ยมีประชาชนใช้เยอะหรือมีคนใช้เยอะนะครับก็สามารถที่จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายได้นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ย ถือว่ามีมูลค่านะครับ นำมาซึ่งนะครับ จากทั้งหมดนี้นะครับก็คือว่านำซึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรานำเสนออะไรนะครับเรานำเสนอนะครับก็คือ1ก็คือเรียกว่าการปฏิรูปที่สำคัญหรือว่า Big Rock นะครับ2ตัวด้วยกันก็คือ1ก็คือ Digital Service Gateway ตามที่ได้กราบเรียนไปแล้วนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ One Country One Platform ซึ่งจะเป็นส่วน ติดต่อกับประชาชนนะครับหมายความว่าต่อไปนี้นะครับประชาชนเนี่ยถ้าจะใช้บริการของภาครัฐเนี่ยให้ผ่านที่แพลตฟอร์มกลางตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วกระบวนการที่ซับซ้อนที่จะต้องไปเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของ Digital Service Gateway แทนนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ Linkage Center นะครับแล้วก็ ศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกลางของภาครัฐนะครับของสำนักงาน พัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ ทีนี้ในส่วนของ แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า One Country One Platform นะครับณตอนนี้เราได้ กำหนด ฟังก์ชันการทำงานหลักๆขึ้นมาเนี่ยทั้งหมด 6 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ1ก็คือสวัสดิการภาครัฐนะครับ2ก็คือบริการภาครัฐนะครับ3ก็คือประกาศรัฐบาลนะครับ4นะครับก็คือแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับนะครับโครงการศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับแห่งชาติ191นะครับ แล้วก็5เนี่ยก็คือในส่วนของ National e-payment อันนี้ของกระทรวงการคลังนะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือความปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจะสังเกตว่าในแพลตฟอร์มนี้นะครับจะมีในส่วนของประกาศรัฐบาลอันนี้เพื่อเป็นช่องทางนะครับให้รัฐบาลเนี่ยสามารถสื่อสารกับประชาชนเนี่ยผ่านช่องทางเดียวนะครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ fake news นะครับที่เกิดขึ้นนะครับได้นะครับ แต่ทั้ง6ฟังก์ชันนี้นะครับเราสามารถที่จะ นำมาพัฒนานะครับเพื่อให้โครงการนี้นะครับสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับเราเรียกว่า2โครงการนี้ว่าเป็น Quick Win นะครับหรือว่าโครงการเร่งด่วนนะครับหรือสามารถทำเสร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ มี2ตัวด้วยกันนะครับก็คือ Quick Win ตัวที่1นะครับก็คือสวัสดิการภาครัฐนะครับ Quick Win ตัวที่2เนี่ยก็คือเป็นบริการภาครัฐนะครับในส่วนของ Quick Win ตัวที่1นะครับบริการภาครัฐนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับภาครัฐเนี่ยมีสวัสดิการให้กับประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับอันนี้เฉพาะของกระทรวงการคลังนะครับก็มีอย่างน้อยเนี่ยครับ44สวัสดิการภาครัฐ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับซึ่งเป็นอาจารย์นะครับทั้ง44สวัสดิการภาครัฐเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับไม่ถึง5สวัสดิการที่ผมทราบนะครับ สมมุติว่าถ้าสวัสดิการภาครัฐเนี่ยถ้าณปัจจุบันนี้เนี่ยครับ โครงการ One Country One Platform เนี่ยสำเร็จนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับก็จะทำให้ประชาชนทุกคนนะครับไม่ต้องมาติดต่อหน่วยงานมาสอบถามโทรมาสอบถามหรือต้องเข้ามาที่หน่วยงานเพื่อจะสอบถามว่า ตัวเองเนี่ยได้รับสวัสดิการอะไรบ้างนะครับ สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ทันทีนะครับว่าณปัจจุบันนี้ เราเนี่ยได้รับ สวัสดิการเนี่ยของภาครัฐอะไรบ้างเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับประโยชน์ที่ได้คืออะไรครับก็คือว่ารับทราบสิทธิประโยชน์ของรัฐที่พึงได้นะครับ2ก็คือว่าไม่ต้องเดินทางไปติดต่อหน่วยงานเพื่อตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วก็3นะครับทราบข้อมูลทันทีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผมเข้าใจว่าถ้าตัวนี้สำเร็จนะครับ ประชาชนน่าจะ พึงพอใจนะครับที่ได้รับทราบสวัสดิการ ของภาครัฐนะครับซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ในส่วนถัดไปนะครับ Quick Win อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Quick Win ในส่วนของ บริการภาครัฐนะครับอันนี้ก็จะเป็น ส่วนที่ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้บริการของภาครัฐเนี่ยได้ผ่านช่องทางเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ ท่านอนุกรรมาธิการนะครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้นำเสนอครับขอบคุณมากครับ